เจ็ด เสร็จแล้วทีนี้ท่านก็พาดิฉันเดินมาเดินมาดูตรงนี้ค่ะ แล้วท่านก็บอกว่ามันมีต้นยูคาอยู่คู่หนึ่ง น่าจะเราเราอยู่แถวๆนี้นะคะ เนี่ยต้นอยู่คู่หนึ่งท่านบอกว่าที่ตรงเนี้ยคือที่จากตรงเนี้ยทางนั้นเนี่ยมันเว้าเข้าไปตรงนี้ เว้าเข้าไปในที่แปลงของดิฉันอีกนะคะ ว่าไอ้ทางทางยูคาตรงนี้มันมันเว้าเข้าไปอีก ดิฉันก็บอกว่าถ้าหากว่าที่ตรงที่ท่านบอกเนี่ยมันไม่ใช่ทางสาธารณะจริงนะคะ แต่ว่ามันเป็นของท่านจริง แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ของฉันดิฉันก็จะคืนให้หมดเพราะดิฉันจะไม่แบกบาปลงนรกไปหาดิฉันก็ว่าอย่างนั้น แล้วก็ทีนี้ในระหว่างนั้นน่ะลุงพร้อมคือเป็นกรรมกรรมการวัดคนหนึ่งก็เดินมาดิฉันก็ถามว่า ลุงพร้อมเนี่ยจะเดินจะขอเดินไฟผ่านลุงพร้อมบอกว่าเดี๋ยวต้องไปถามคณะกรรมการวัดก่อนนะคะ ว่าคณะกรรมการวัดจะให้ไหมดิฉันก็โอเคไม่เป็นไร ก็เดินกลับกันไป กลับกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณสองอาทิตย์ได้ดิฉันก็โทรไปหาลุงพร้อม ก็ถามลุงพร้อมว่าลุงพร้อมตกลงว่าเอ่อทางเจ้าอาวาสเนี่ยให้ดิฉันเดินไฟผ่านวัดไหมนะคะ เจ้าอาวาสก็บอกว่าเออลุงพร้อมก็บอกว่าไม่ให้คณะกรรมการไม่ให้อ่ะไม่ให้ดิฉันก็จบไป จบไปเสร็จดิฉันก็นั่งคิดก็คุยกันกับกับเพื่อนๆกันเนี่ยก็บอกว่า ถ้าตรงนี้มันเป็นทางที่ไม่ใช่ทางสาธารณะจริง แต่ตอนนี้มันเป็นนะคะ ต้องดูในตามแผนที่ ถ้ามันไม่ใช่เป็นทางสาธารณะจริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าวัดล้อมรั้วหรืออะไรเนี่ย เราไม่มีทางออกละ เราก็เราเราจะต้องออกมาทางนี้ ทางนี้ซึ่งมีทางอยู่อีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้ดิฉันวิ่งเข้าวัดอยู่ แล้วก็มีอีกทางหนึ่งออกทางนี้ฉันก็เลยบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวฉันจะขอความเมตตาท่านอีกที โดยโดยบอกว่าดิฉันจะบริจาคที่ดิฉันตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยบริจาคที่ตรงเนี้ยให้เป็นทางสาธารณะเลย ซึ่งดิฉันก็จะได้วิ่งใช้ได้ แล้วตรงเนี้ยหลวงพ่อจะล้อมรั้วไอ้ทางทางสาธารณะที่ท่านบอกว่าเป็นของท่านเนี่ยไปก็ได้นะคะ แต่ขออนุญาตเอาไฟเนี่ยผ่านเข้าทางวัดได้ไหมเพราะดิฉันขาดสาธารณูปโภค ดิฉันก็ไปปรึกษาลุงพร้อม ลุงพร้อมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะเอาเรื่องเนี่ยคุยกับหลวงตาให้เออเจ้าอาวาสวัดให้ หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งดิฉันก็โทรไปหาลุงพร้อมใหม่ บอกลุงพร้อมตกลงว่า ถ้าดิฉันบริจาคที่ตรงนี้แล้วเนี่ยทางเจ้าอาวาสวัดยังไง บอกว่ายังไง ลุงพร้อมก็บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำไปที่วัดก็คือที่วัด ท่านพูดกับดิฉันมาอย่างนี้
ท่านไม่ให้
ลงหมดทุกแปลง นั่นฉันก็เลยสั่งลูกน้องว่าล้อมรั้วหมดเลย ในขณะที่ล้อมรั้วหมดเลยเนี่ย ยังก็ยังไม่รู้หรอกว่าแต่เราล้อมตามขอบเขตเรานะคะ แต่ไอ้ติ่งเนี่ยดิฉันก็ยังเว้นไว้ให้ ซึ่งมันล้ำเข้ามาในที่ของดิฉันนะคะ ก็ยังเว้นไว้ให้ของวัด อันนี้ฉันก็ไม่ว่า หลังจากนั้นไม่นานท่านก็มาไถปิดตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ
ทางเข้าออก
เอ่อมันมีมีรูปมีหลักฐานดิฉันเดี๋ยวให้ดู เป็นทางมันไม่ไหวแล้วนะ ไอ้ทางตรงนี้ก็เป็นทางที่เราวิ่งออกเหมือนกัน แล้วอยู่ๆท่านก็มาปิด เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่ใช่ละ เราก็เลยไปขอพิสูจน์ถูกไหมว่าจริงๆที่ไปพิสูจน์เนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นทางสาธารณะจริงหรือว่าทางที่วัดทำไว้ ถูกไหมคะ
ทางสาธารณประโยชน์
มันก็กลายเป็นว่า เอ้าเราเห็นตรงนี้มันเป็นทางสาธารณประโยชน์นี่ มันไม่ใช่ทางที่ท่านบอก เพราะว่านี่เขาขอบที่ถูกไหมคะ ขอบที่ตามหมุดถูกไหมคะ หมุดนะ แล้วเลยจากหมุดมาเนี่ยมันคือทางสาธารณะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยจากหมุดมาแล้วอะตรงนี้มันเลยจากหมุดมาแล้วก็ต้องเป็นทางสาธารณะ พอดิฉันรู้อย่างนี้ปุ๊บ วันที่ที่ฉันไปพิสูจน์คือวันนี้ ดิฉันก็ไปบอกผู้ใหญ่ผินบอกว่าผู้ใหญ่ผินเป็นผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดบอกผู้ใหญ่คะ ตอนนี้ดิฉันไปพิสูจน์แล้วว่าตรงนี้มันเป็นทางสาธารณะจริงเพราะมันมีหมุดอยู่ในลำดับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันขอไถเปิดละกันมาไถปิดดิฉันทำไปไหนไม่ได้อ่ะก็เลยไถเปิดอ่ะก็คืออันนี้
นี้ ซื้อติดกับวัดอย่างนี้
ซึ่งตอนแรกเนี่ยตรงนี้ไม่มีนี่เพิ่งจะซื้อนะคะดูวันที่ที่ซื้อขายก็ได้ค่ะที่โอนอะไรเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่ตรงนี้เป็นวันที่ต้นมกรา ในระหว่างนั้นเนี่ย
วันที่หายไป
ถ้าดิฉันจำไม่ผิดคือพฤษภาเนี่ยเขาก่อนที่เขาจะขายเขาจะมีการรังวัดที่ดินอยู่แล้วแล้วเขาไปขายให้วัดเนี่ยประมาณพฤศจิกาหรือไงเนี่ยค่ะแล้วเพิ่งจะโอนเมื่อมกรานี้ ในระหว่างนั้นซึ่งเราเราก็เลยบอกบอกทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกเอางี้ถ้าเขาไม่ให้ผ่านทางนี้คุณมามาออกทางนี้ คุณมาออกทางนี้นะคะ
ซึ่งต้องอ้อมไปไกลอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะคะนะคะจากตรงนี้นะคะมันจะมีทางออกอยู่ตรงนี้มันจะมีแปลงนี้อีกแปลงนึงที่เป็นป่าตรงนี้นะคะจากตรงนี้ที่ท่านซื้อนะคะออกมานี่ปุ๊บมันก็จะเชื่อมกับทางหลวงชนบทตรงนี้นะคะนี่จะเชื่อมกับทางหลวงชนบทนะคะตรงนี้นะทีนี้พอท่านมาซื้อตรงนี้ผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าให้ดิฉันเดินไฟผ่านเข้าทางนี้ บอกงี้นะคะดิฉันก็เลยบอกว่าอ่าโอเคดิฉันก็ไปทำเรื่องที่ไฟฟ้าไปทำเรื่องที่ไฟฟ้านะคะ ก็ไปจ่ายเงินเรียบร้อยมีมีมีรับรับเหมาภายในภายนอกเรียบร้อยไปจ่ายเงินเสร็จปุ๊บท่านก็วันที่มาลงเสาปักหมุดมาลงเสานะคะเอาวางวางขุดหลุมไว้ ท่านก็ไปร้องที่ไฟฟ้า แล้วก็มาร้องที่อำเภอนะคะมาร้องที่อำเภอเพราะว่าดิฉันเนี่ยไปเดินไฟเข้าไปในที่ของประชาชนคือพื้นนี้
อันนี้ตัดไปเลยก็ได้
เอาเอาเอาเนี่ยปลัดเอาอันนี้ให้ดิฉันดูปลัดจำนงนะคะเอาให้ดิฉันดูว่ามันเป็นผืนนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ดิฉันเดินเข้าทางนี้ออกมานี่ มันไม่เกี่ยวกับแปลงนี้เพราะแปลงนี้ติดห้วย เห็นไหมคะ ในแปลงนี้ติดห้วยทีนี้ดิฉันก็เลยบอกท่านปลัดจำนงก็เอามาให้ดูบอกว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่มันคนละแปลงนี่พอบอกคนละแปลงปุ๊บดิฉันก็บอกว่าท่านปลัดพอดีตอนนั้นดิฉันไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมด้วย ไปไปไปที่ศูนย์ดำรงธรรมด้วยนะตอนนั้นดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลงพื้นที่จริงไปดูกับดิฉันดีไหม ปลัดจำนงนะคะตอนนั้นหมวดไม่ได้ไม่แน่จำว่าหมวดวันชนะหรือเปล่าแล้วก็ทางศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ลงไปดูพื้นที่กันพอไปลงพื้นที่เสร็จดิฉันก็เอาเอกสารให้ดูทุกอย่างว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางสาธารณะจริงดิฉันเดินเข้ามาทางสาธารณะจริงดิฉันก็ทำหนังสือไปที่นี่ค่ะ หนังสือที่อำเภอ นะคะอันนี้เพิ่งจะไปร้องเรียนใหม่ๆนี่หนังสือรายละเอียดทั้งหมดของหนังสือที่ดิฉันไปร้องเรียนที่อำเภอเนี่ยทั้งหมดก็สรุปว่าทางอำเภอเซ็นลงมายินยอมให้ดิฉันเดินไฟผ่านเข้าไปได้นะคะไฟผ่านเข้าไปได้ก็โอเคไม่เป็นไรทีนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้เรื่องนี้เกิดวันที่ยี่สิบสองรู้สึกวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าท่านปลัดจำนงไปหาหลวงพ่อที่วัดทั้งไปขอเจรจาอีกขอเจรจาสรุปเพื่อจะหยุดข้อพิพาทขอให้ให้ให้ไปให้ไปหลังวัดที่ดินเพื่อพิสูจน์สิทธิ์กันไปเลยว่าตรงไหนมันเป็นอะไรยังไงมันมันเป็นทางสาธารณะจริงไหมมันยังไงท่านก็ไม่ยอม ท่านก็ไม่ยอมค่ะ ทีนี้พอมาถึงจุดสุดท้ายเนี่ย เมื่อมาเริ่มมาเกิดพิพาทตรงจุดนี้ พอท่านโอนเป็นของวัดถ้ำสิงโตปุ๊บยังไงดิฉันไม่ทราบอะนะเขามาปักตรงนี้ไว้เขาเขามาชี้ไว้นี่คือที่ของเขา ซึ่งในโฉนดในระวางจริงๆเนี่ยมันตรงเป็นเส้นเดียวกันหมด มันไม่มีล้ำเข้ามาในทางสาธารณะใช่ไหมคะดิฉันกัน แล้วเราก็มาลงพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งมาลงพื้นที่กันอีกทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อจะสั่งระงับว่าเอ้ยหยุดก่อนนะ เพราะว่าเขาสัญจรไปมาไม่ได้ แล้วทีนี้พอตอนจะไปแจ้งความเนี่ยผู้ใหญ่ผินก็ได้รับมอบหมายจากอบตนะคะอบตให้มาทำเรื่องแจ้งความว่าอันนี้บุกรุก ในระหว่างนั้นก็การแจ้งความก็คือให้ให้ไปรังวัดที่ดินก่อนอมีคนบุกรุกเข้ามาในที่ของดิฉัน แล้วก็ยิงปืนเป็นชุดๆเลย ไอ้ลูกน้องก็หนีกันหัวซุกหัวซุน
อันนี้ค่ะปลอกกระสุนที่เก็บได้
อ่ะดูดูได้เลยนะคะปลอกกระสุนที่เก็บได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอีกตอน
อันนี้ที่โดนยิงนี่คือในอาคารบ้านเรา
อีกอีกขอดูหน่อยขอดูหน่อย นะคะนี่นี่ในที่ดิฉันนะคะ ตอนคืนวันที่แปดนะคะ วันที่แปดเขาปักเสาตอนเช้า พอตอนกลางคืนเนี่ยสองทุ่มกว่าๆลูกน้องก็โทรละล่ามาลักมาแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็บอกให้ดิฉันมาแจ้งความ วันที่เก้ามกราห้าแปดเนี่ยค่ะดิฉันก็เลยมาแจ้งความ มาแจ้งความว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในสถานที่ในยามวิกาลแล้วก็ยิงปืนเป็นชุดๆตำรวจนะคะตำรวจก็ลงมาศูนย์ดำรงธรรมก็ลงมาปลัดก็ลงมา ผู้ใหญ่ก็ลงมา คือมากันหมดแล้วก็มาพิสูจน์หลักฐานกันเดี๋ยวอีกเขาดูหลักฐานตรงนี้หลังจากนั้นพอดิฉันก็มามาแจ้งความไว้เมื่อวันที่เก้า นะคะ แล้วเรื่องก็จบไปดิฉันก็คืออ่ะอยู่ยังก็มาแจ้งความ แล้วมันก็จากจากวันที่เก้าจนมาถึงวันนี้ คือมันอยู่อย่างอกสั่นขวัญแขวนละดิฉันเป็นนายทุน
ในนี้ไหม
มีรอยเท้า
แล้วมาซื้อ
มีใช่ไหม
มีอะไรด้วยมีหมด
แล้วบุกรุกที่วัด
เอาให้พี่เขาดู
ดิฉันก็ถามขึ้นมาเมื่อปีสี่สามที่นี้ออกเมื่อปีสี่สามดิฉันจดไว้หมดนะคะเนี่ยสิบเอ็ดกันยาสี่สาม สิบเอ็ดกันยาสี่ ก็ออกพร้อมกันหมดเลยนะคะปีสี่สามดิฉันเนี่ยมาซื้อเมื่อปีห้าหก กับห้าเจ็ดนี่เอง ดิฉันไม่รู้เรื่องว่ามันมีอะไรซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรกันเขาก็อยู่กันทำเป็นไร่อ้อยอะไรกันตามปกติพอดิฉันเข้ามาซื้อ ก็เกิดเรื่อง ดิฉันก็ไม่เข้าใจค่ะว่า ถ้าดิฉันไปทำตั้งแต่แรกตั้งแต่มันเป็นนสสามกนะคะแล้วก็มาเป็นแบบนี้เนี่ยดิฉันผิดหรือไปลุกที่วัดเอาว่ากันตรงนั้นเลยมันจบอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันเนี่ยอยู่คนละฝั่งถนนของวัดอยู่ฝั่งหนึ่งดิฉันอยู่ฝั่งหนึ่งดิฉันไม่รับทราบค่ะว่าเขาจะไปกินที่เป็นลุกเป็นอะไรดิฉันไม่รู้เรื่อง ไม่ไม่รู้เรื่องอะค่ะ
คืออย่างนี้ คือคืออย่างนี้ค่ะพิสูจน์ออกมาแล้วว่า
มันมี
เราไปให้พิสูจน์ว่าเนี่ยมันมีทางสาธารณประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลุกล้ำที่วัดไม่ได้เพราะถ้าเราจะลุกล้ำเราต้องลุกล้ำเข้าไปในที่ในทางสาธารณะก่อน
อืม เรา เราต้องข้ามทางสาธารณประโยชน์ไป
เราต้องข้ามไปลุกล้ำซึ่งอบตผู้กับกับทางอำเภอที่ดูแลทางสาธารณะเนี่ยเขาไม่ยอมอยู่แล้วเพราะถ้าเราไปลุกล้ำทางสาธารณะ
ใช่ ใช่
เพราะมันมีทางขั้นแล้วทางถ้าเราลงพื้นที่จริงเนี่ยมันไม่ได้แคบอะค่ะมันเป็นมันมีความกว้างที่รถสองคันรถกระบะสามารถวิ่งสวนได้เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องตรงลุกล้ำเนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่าตรงนี้เป็นทางสาธารณะ
อืม อืม ใช่ค่ะ ฐานะจริง
แล้วเราไม่อาจข้ามทางสาธารณะเนี่ยจนเข้าที่วัดได้ตรงนี้นะคะตรงนี้ขอชี้แจงว่า
อืม ใช่ นะคะ แล้วแล้วแล้วก็ท้ายที่ดิฉันเนี่ยติดห้วยถอยไปไหนก็ไม่ได้มันติดห้วยอะค่ะแล้วเป็นห้วยสาธารณะด้วยมัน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 ถอยไปไหนไม่ได้มันก็ว่ากันตามหลักฐานนะคะว่าดิฉันก็
ค่ะ
ถ้าคุณลุงมาลูกอ๋อประหลัดตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เขาเป็นคนแบบนี้ไงว่าเขาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
สวนทำร้าย
ก็คือแปลงนี้
อืม
แล้วแปลงนี้คือแปลงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นนสสามถูกไหมคะอ่ะดูนะคะ ท่านนักข่าวดูนะ แต่
การรวมเงินของคนในกลุ่มเพื่อเอามาทำบุญ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแบบตัดสินใจตัดขายได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอบอกไม่ขายทางเข้าออกตรงนั้นโดนปิด ซึ่งเอาขยะมาทิ้งก็เป็นที่ดินสาธารณะ ก็ไปประสานทางผู้ใหญ่เขาไถเปิด แล้วพอเข้าออกทางนี้ก็กลายเป็นไม่ได้
อิดอิด อิดถ่ายอิดถ่ายโฉนดตรงนี้ไว้พี่ทิ้งถ่ายระวัง
คือว่าเอางี้ค่ะ
ดูหลังวัดทางทิศเหนือแล้วเสร็จแล้วปุ๊บข้างนอก
แต่ค่ะหลังจาก
ท่านก็เอาตรงเนี้ยมาว่าตรงเนี้ย
หลังจากที่เราแจ้งเอ่อ
นี่นะคะตรงนี้มุมนี้เนี่ย
คือตอนที่ว่าบอกว่า
ถ้าเดิมนะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้
เราเนี่ยโดนปิดกั้นทางเข้าหลังจากเราโดนปิดกั้นทางเข้าเราก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
ถูกไหมคะแล้วมันจะมีติ่งตรงนี้ของท่านเห็นไหมคะเข้าใจเลยแต่ตอนเนี้ยมันกลายว่าตรงเนี้ยมันเพิ่มมาละ
แล้วในคืนเดียวกันนั้นเองอะค่ะ ก็มีการ
คือตรงเนี้ยมันเป็นของท่านละช่วงตรงนี้เป็นของท่านใช่ไหมคะ
ก็มีเสียงอาวุธปืนเกิดขึ้นในที่เราซึ่งหลังจากนั้นเราก็ประสานได้แจ้งความตำรวจทหารเข้าไปตรวจสอบ
อย่างเงี้ย แต่วันเนี้ย ท่านเอาตรงนี้มาเป็นข้อพิพาทกับดิฉันว่า
แจ้งความที่สภ
ที่ตรงเนี้ยอีติ่งเนี้ยค่ะ
อะไร จอมบึงใช่ไหม
มันเป็นของท่าน
จอม
ซึ่งมันก็เป็นอยู่แล้ว
ก็ทีนี้ก็เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ถ้าคุณเห็นอย่างนี้นะ มันเป็นอยู่แล้วนะ คือถ้าตอนเนี้ยที่ของคนนี้นะ
<laughs> เพราะว่าพอมา มันมีการมายิงในที่เราเลยอะค่ะปลอกกระสุนมีรอยเท้ามีรอยรถทุกอย่างในในที่เรา
คนนี้นะ มันตรงมานี่ มันก็คือจะเป็นรูปนี้เลยถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วที่ของท่านอะหัก
พอรู้ไหมเวลา
เวลาอะไรคะพี่แจ๊คประมาณสองทุ่มอะค่ะ
เข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำถูกไหมแต่คุณดูนะ คุณดูหมุดดูคุณดูหมุดตรงนี้นะ เงินเองก็ได้ ดิฉันพูดกับคณะกรรมการวัดเลยว่า การรังวัดที่ดินน่ะดิฉันเป็นคนออกเงินเองก็ได้ เพราะดิฉันอยากอยู่อย่างสงบ และให้มันจบกันสักที แต่สามครั้งที่ร้องเรียนไป คุยกับท่านด้วยตรงด้วย คุยกับกรรมการด้วย ดิฉันไม่เคยได้รับความร่วมมือเลย คุยกับท่านจนหลังสุดกับปลัดวันที่ ยี่สิบสอง ก็ไม่ยอม ก็จบ ก็ไม่ยอมรังวัด
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมีการมาการ
ครับ
ดิฉันก็อยู่นิ่งไม่ได้ ดิฉันก็ต้องมาพิสูจน์แล้วหรือมาชี้แจงอะค่ะว่า อันนี้ฉันถูกพาดพิงนะ
อืม
ตอนนี้มาชี้แจงถึงการพาดพิง แล้วก็เอาเอกสารมามาให้ดูว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญคือไอ้ไอ้เนี่ยมันออกออกออกกันมาเนี่ยมันออก ปีเดียวกันวันเดียวกันทั้งนั้นเลย แล้วเขาก็ยินยอมพร้อมใจให้มันมีทางสาธารณะเรียบร้อยหมดแล้ว โดยที่อาจจะเอาทางนี้หรือยังไงดิฉันไม่รู้เป็นบาดฐาน เพราะว่าตรงนี้มันออกมาก่อนตั้งแต่ปีสองสี่ อันนี้มันออกปีสี่สาม เนี่ยมันออกปีสี่สาม ไอเนี่ยออกปีสองสี่เห็นไหมคะ โฉนดอันนี้ออกก่อนนะคะ
ของของหลวงพ่อเป็นโฉนดหรือเป็น
ถูกไหมคะ เนี่ยไม่ของท่านที่ถือระวังอันนั้นเป็นใบละใบใบนสสาม
นสสาม
อันเนี้ยมันเป็นโฉนดแล้ว
โฉนดฮะหลวงพ่อโฉนด
จะเป็นโฉนดเห็นเห็นเป็น
เป็นโฉนด
แต่ตอน
โฉนด
สองแปลงเป็นโฉนด
หลังท่านก็เป็นโฉนดแล้ว ตอนหลังท่านมีมีโฉนดแล้วมีโฉนดอันนี้แล้ว
โฉนดสองแปลง
คือ
แต่เวลาที่ท่านเอาเอกสารมาคุยดิฉัน ท่านเอาโฉนดมาเปล่า ท่านไม่ได้เอาอันนี้มาคุยนี่ ท่านเอานสสามมาคุยอ่ะ
ท่านเอาเอกสารก่อนออกเป็นโฉนดมาค่ะ
อ่า ท่านเอานสสามมาคุยอ่ะ ถ้าท่านเอาเอกไอ้ตัวนี้มาคุยจบไหมอ่ะ จบไหมคะ จบอ่ะ แต่เวลาที่ท่านคุยท่านเอาตัวนั้นมาตลอดเลย
อย่างที่เรียนให้ทราบเนาะ
คุยกับดิฉันกี่รอบก็คุย
น
ก็
ตรงนี้
สสามมันจะไม่เป๊ะเท่าโฉนด
ก็คือคือตอนเนี้ยผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็ก็ดีนะเพราะว่าที่มาเนี่ยปุ๊บมันก็ได้ข้อสรุปเลยว่าพอร้องนี้ปุ๊บก็เหมือนมาร้องยันกันแล้วว่าแต่นี้ก็ต้องพิสูจน์สิทธิ์กันแหละว่า
ใช่
แต่โฉนดจะลงมาชนกันแล้วว่าตรงไหนมันคือใครผิดใครถูกก็จบผมว่าจบ
ใช่ ใช่
ไม่ยืดเยื้อแล้วครับตอนเนี้ย
ค่ะแล้วดิฉันดิฉันก็มาชี้แจงไอ้ที่บอกว่ายิงยิงอะไรนะให้ดูหลักฐานแล้วนะคะ
ครับครับได้ ฮะ
ว่าดิฉันเป็นคนโดนยิง
อ่าครับ
เข้าไปโดนอะไรบ้าง
อืมครับครับ
โดนทั้งที่ลงปุ๋ยโดนที่เสาไฟในที่
อืมอืมครับ
ลูกน้องก็หัวซุกหัวซุน
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมรายงานเพราะว่ามันมีหลักฐานแล้วเมื่อกี้ได้หลักฐานมาแล้วครับ
เออ ใช่คุณได้หลักฐานแล้วนะ
ได้แล้วครับ
ครับจะตามคนยิงยังไงกระสุน
เออ จะได้จะได้
ก็เจ้าหน้าที่แหละครับก็ต้องเจ้าหน้าที่
จะคงต้องให้เป็นเจ้าหน้าที่อะทำไป
อัน
เจ้าหน้าที่
ติดตาม
ตามรูป
นั้นคุณต้อง
อะค่ะ
นะครับ
คดี
ค่ะ
ประสานตรงนั้นคุณต้องไปประสานกับเจ้าหน้าที่
ต้อง
ก็คือ
เอง
ต้องตรวจพิสูจน์กันไป
เมื่อวานเนี้ที่บอกบอกแล้วเนี่ยนะคะก็คือแจ้งแจ้งทางหลวงพ่อนั่นแหละว่าเราก็จะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็คือเป็นเรื่องของการพิสูจน์นะคะเรื่องของการยิงนะคะแล้วในส่วนของเรื่องข้อพิพาทเรื่องที่ดินเนี่ยเราก็คงต้องปล่อยให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินนะคะเข้าเข้าไปตรวจสอบตรงนี้นะคะก็ตามอย่างที่ทางคุณ
ใช่ ค่ะ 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 ได้
ต้องการ
วราพรต้องการอ่าก็ต้องการก็คือมาคุยมาดูตรงนี้ด้วยกันนะคะก็คือเอาเอกสารหลักฐานมานั่นกันนะคะค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ เพราะเอกสารหลักฐานที่เตรียมมานี่คือโอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ วันนี้คือคือคือจะสรุปว่าต้องให้
ค่ะ ค่ะ
อยากให้พิสูจน์ไปเลยแต่ถ้าพิสูจน์แล้วต่างคนต่างหายก็จบ
ค่ะ
เพราะดิฉันหายไปแล้ว
ค่ะ เพราะเมื่อวานที่ได้ได้เรียนเรียนหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็ก็เข้าใจตามนี้
หายไปแล้วไล่กว่า
อืม
นะคะว่าก็คือต้องต้องตามนี้แหละเรื่องเรื่องทั้งเรื่องของการยิงปืนอะไรด้วยเนี่ยเราก็บอกเราต้องส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลด้านเนี้ยเฉพาะให้เขาเป็นคนตรวจสอบพิสูจน์นะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ตรงนี้เรื่องยิงปืนเมื่อกี้ได้หลักฐานมาแล้วนะคะและกรณีอีกกรณีหนึ่งคือที่ว่าดิฉันเคยขอร้องร้องขอทั้งขอร้องและร้องขอให้ท่านรังวัดที่ดินมาถึงสามครั้ง
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ดิฉันไม่เคยได้รับความร่วมมือเลย ไม่เคยเลย จนหลังสุดเนี่ยตอนที่ท่านไปคุยกับปลัดวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ยท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ท่านจะรังวัดที่ดิน แต่พอวันที่แปด